เช้าใส่บาตรกัน
ลม
เพิ่มพลังบุญพลังบวกกันนะคะ
บ้านนี่
ไป อาแจ่มถ่ายคลิปนะคะ
เอาแขนลงมา ต้องไม่เอาแขนลงมา
ถ้าหนุ่มไปได้นี่จะลงไปไม่ได้ คนละที่
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงลุงมาแล้วลูกทุทุครับ ทุครับ
ยีเมิดเนาะ
ทุครับ
เจ้าคณะอำเภอเนาะ
นี่มันเดือด
สาธุ
เจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้ากระบวนนี่ก็ไป แล้ว
ยืน
โอเคไป วันนี้จะพา ทรัพย์สินใส่บาตรกับลุงใจครับ แนะนำคลิปมาฝาก ค่ะก็ รับบุญรับพลัย อาแจ่มถ่ายคลิปนะคะ
ไปอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ วิถีไทยพุทธ
รู้อยู่
ทรัพย์สินก็จะประมาณนี้
ไม่พ้น
ค่ะ รับบุญรับพลังบวกกับ ทรัพย์สินลุงใจ ใส่บาตรการ
ครับยัง
ทรัพย์สินก็ใส่บาตร ยามเช้า ใส่บาตรการ
ครับยัง
ทรัพย์สินก็ใส่บาตร ยามเช้า สาธุสาธุ
ก็ได้ไป
กับทุกคน
ลูกสง
สาธุสาธุ
ก็ได้ไป
กับทุกคน
เอาแขนลงมา
ไปหรอก
ต้องไม่เอาแขนลงมา
ถ้าหนุ่มไปได้นี่จะลงไปไม่ได้ คนละที่
รับพรนะคะ ใส่บาตรเสร็จก็รับพร
ของพระแก้ว
รับพรกัน ไป อาแจ่มถ่ายคลิปนะคะ บุญไปด้วยกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าๆใส่บาตรกัน เพิ่มพลังบุญพลังบวกกันนะคะ
บ้านนี่
พลังบวกด้วยกันนะคะ ไป ไปครับนะ ลุงใจอุ้มไป ลุงใจอุ้มหลานไป ไป อาแจ่มถ่ายคลิปนะคะ สาธุ
เจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้ากระบวนนี่ก็ไป แล้ว
ไป อาแจ่มถ่ายคลิปนะคะ คนที่มาใส่บาตรในวันนี้ พี่แจมก็นำบรรยากาศ
ยกละ
มาฝาก ค่ะก็
ขาไป สายเล็กแต่
วันนี้จะพา ทรัพย์สินใส่บาตรกับลุงใจครับ แนะนำคลิปมาฝาก ค่ะก็ รับบุญรับพลัง
อภิวันทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
วันนี้จะพา ทรัพย์สินใส่บาตรกับลุงใจครับ แนะนำคลิปมาฝาก ค่ะก็ รับบุญรับพลัง รับพรนะคะ ใส่บาตรเสร็จก็รับพร รับพรกัน คนที่มาใส่บาตรในวันนี้ พี่แจมก็นำบรรยากาศ
ยกละ
มาฝาก ค่ะก็
ขาไป สายเล็กแต่
คนที่มาใส่บาตรในวันนี้ พี่แจมก็นำบรรยากาศ
ยกละ
มาฝาก ค่ะก็
ขาไป สายเล็กแต่ธรรมาวา อภิวันทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวา
เอาแสงมา ต้องไม่เอาแค่มา
ถ้าหนุ่มไปได้นี่จะถูกลงไปไม่ได้ คนละที่
สาธุ
เจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้ากระบวนนี้ก็ไป แล้ว
ยืน
โอเค ไป ใส่บาตรกัน
ครับยัง
ทรัพย์สินก็ใส่บาตร ยามเช้าลังบวกด้วยกันนะคะ ไป ไปครับนะ ลุงใจอุ้มไป ลุงใจอุ้มหลานไป
อภิวันทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
รับบุญรับพลังบวกกับ ทรัพย์สินลุงจา
อภิวันทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ไปอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ วิถีไทยพุทธ
รู้อยู่แต่
ทรัพย์สินก็จะประมาณนี้
ไม่พ้น
ค่ะรับ สาธุสาธุ
ไป
กับทุกคน อาแจมถ่ายคลิปนะคะ สาธุสาธุ กับทุกคน
ธนสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
มาเดือ
เราเป็น
มันสลาบันเดือ
บันเดือเจ้าเอาไว้
ทุครับ
เราเป็นแค่
ทุ วันนี้จะพา ทรัพย์สินใส่บาตรกับลุงใจครับแนะนำคลิปมาฝาก ค่ะก็ รับบุญรับพลัง
ยืน
โอเคไป สาธุสาธุ กับทุกคน สาธุสาธุ กับทุกคนบุญไปด้วยกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าๆใส่บาตรกัน เพิ่มพลังบุญพลังบวกกันนะคะ วันนี้จะพา ทรัพย์สินใส่บาตรกับลุงใจครับแนะนำคลิปมาฝาก ค่ะก็ รับบุญรับพลัง รับบุญรับพลังบวกกับ ทรัพย์สินลุงจา
ไปอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ วิถีไทยพุทธ
รู้อยู่
ทรัพย์สินก็จะประมาณนี้
ไม่พ้น
ค่ะรับ วันนี้จะพา ทรัพย์สินใส่บาตรกับลุงใจครับแนะนำคลิปมาฝาก ค่ะก็ รับบุญรับพ
ธรรมาวา
ลังบวกด้วยกันนะคะ ไปครับนะ ลุงใจอุ้มไป ลุงใจอุ้มหลานไป
เอาแขนลงนะ เอาไม่เอาแขนลง
ถ้าหนุ่มไปได้ที่จะลงไปไม่ได้
ไป อาแจ่มถ่ายคลิปนะคะ บุญไปด้วยกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าๆใส่บาตรกัน เพิ่มพลังบุญพลังบวกกันนะคะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลองลุงมาแล้วลูกทุครับทุครับ
ยี่เมดเนาะ
ทุครับ
เจ้าคณะอำเภอเนาะ
นี่
มันเดือด
ธนสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอไปอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ วิถีไทยพุทธ
รู้อยู่
ทรัพย์สินก็จะประมาณนี้
ไม่พ้น
ค่ะรับสาธุ
เจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้ากระบวนนี่ก็ไป
บุญไปด้วยกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าๆใส่บาตรกัน เพิ่มพลังบุญพลังบวกกันนะคะ พลังบวกด้วยกันนะคะ ไป ไปครับนะ ลุงใจอุ้มไป ลุงใจอุ้มหลานไป สาธุ สาธุ
ก็ได้ไป
ไปได้ หลวงพ่อก็ไปไม่ได้
กับทุกคน สาธุ
เจ้าหน้าอำเภอ เจ้าหน้ากำบลนี่ก็ไป แล้ว
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร
พลังบวกด้วยกันนะคะ ไป ไปครับนะ ลุงใจอุ้มไป ลุงใจอุ้มหลานไป
ยืน
โอเค ไป